อันนี้มาสั่งอาหารเด้อพี่น้อง แล้วเขาให้ของกินเล่น olive oil olive ดอง ข้อยว่า ใส่ผงชูรสคักๆเนี่ย โอ้ย นัวตึมๆนะคะ นัวคัก แล้วก็อันนี้เป็นมายองเนสนะคะ garlic mayonnaise เนาะ เนี่ย garlic mayonnaise พี่น้อง โอ้ เบิ่งถ้วยเขาดู พี่หญิงค่ะก็สังเกต <laughs> พี่หญิงก็สังเกตถ้วยเขา เฮาเอาทาขนมปังจ้ะ พี่หญิงมักมันแซ่บนะ พี่หญิงสิทาขนมปังหลายๆนะคะ เนี่ย ทาขนมปังพี่น้อง
Put an olive with it.
เออ แล้วก็เอากินกับ olive แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า เนี่ย แซ่บ โอ้ย นี่แหละคุณสามีก็ได้ <laughs> Can I have your บัดนี้พาเอลล่ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่อิงสิให้เบิ่งอาหารเนาะจ้ะเนาะ นี่คือพาเอลล่าเด้อพี่น้อง มันสิเสิร์ฟมาแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็สิแบ่งให้เป็นจานแบบนี้ อันนี้สำหรับสองคนนะจ๊ะ สำหรับสองคน ราคาถาดนี่อะค่ะ ประมาณ 2,000 บาทไทย <laughs> ยังบ่ได้รวมกับอันไวน์เด้อพี่น้องเด้อ ไวน์แซ่บแซ่บ คุณสามีก็เอาใจเหลือเกิน ไวน์ขาวแซ่บมากค่ะ นั่งจิบไวน์แล้วก็ได้บรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ
Yeah, we have that as well.
นะ บรรยากาศนะคะ ได้บรรยากาศ นี่ค่ะ ที่พี่อิงบอกว่ามันเป็นพาเอลล่า มันสิมีเด้อพี่อิง เดี๋ยวให้พี่อิงเอาซ้อนมา มันจะเป็นข้าวเม็ดสั้นๆแบบเนี้ยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มื้อนี้พี่อิงสั่งพาเอลล่าซีฟู้ดนะคะ mix seafood ก็สิมีเนื้อปลาเนาะ มีเนื้อกุ้งค่ะ มีปลา มีกุ้ง มีหอยนะจ๊ะ เข้าไปแล้วก็ส่วนที่มันเป็นผักก็สิมีพวกผักไอ้อิหยังเนาะ พริกนะคะ แล้วก็ถั่ว แล้วก็เม็ดถั่วลันเตา ประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ มาซิมนำกันเนาะจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง กินไปนำ เบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่อิงขยับมาก่อน กินไปนำ เบิ่งบรรยากาศไปนำค่ะ มันจวดจักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ไวน์ แซ่บแซ่บพี่น้อง เพิ่นพระเอกข่อย เป็ดน้อยก็อยากมากินนำบัดเนี้ย น้ำบักองุ่นแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ ไวน์ขาวเขาย่างแซ่บเลย ถือว่าเป็นน้ำบักองุ่นเนาะ นั่นเป็ดน้อยก็ได้ อยากมากินนำ บรรยากาศ กินข้าวไปนำ เนี่ยพี่น้อง มันสิมีหอย เฮาก็บีบบักนาวลงไปนะคะ เนี่ยบักนาวพร้อม เฮาก็บีบบักนาวลงไป รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ ค่ะ มาบีบบักนาวลงไปเนาะ นี่ โอ้ย แซ่บ ลำขนาด ถ้าเป็นภาษาอันนั้นก็ได้เนาะ นะพี่น้องจ๋า มา บ่ย้านอ้วนดอกค่ะ มาเที่ยวคราวนี้กะว่ามากินเต็มที่ <laughs> คุณสามีก็บอกว่าให้เธอใช้อันเวลาความสุขของเธอเต็มที่เด้อว่าซั่น เดี๋ยวพี่อิงก็สิกินข้าวก่อนเด้อ พี่อิงสิจบคลิปนี้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เรือไปไสน้อนั่นนะ เขาก็มีการเช่าเรือนะจ๊ะ เช่าเรือขับนะคะ เนี่ย คุณสิขับเองหรือว่าคุณสิให้คนขับก็ได้จ้ะ นะพี่น้อง งามงามบรรยากาศค่ะ อยากเอายกตรงนี้ไปไว้อยู่เมืองไทยเด้ น้ำทะเลก็บ่เหม็นจักหน่อยพี่น้องเอ้ย สดชื่นนะคะ บ่มีกลิ่นเหม็นเลย มานั่งใกล้ๆ น้ำทะเลเนี่ย บ่คือทะเลบ้านเฮาน่ะ โอ้ย กลิ่นเป็นกลิ่นเหม็น เพราะว่าเขาบ่เอาน้ำที่จากบ้านเรือนน่ะลงทะเลนะคะ เขาจะเอาไปกำจัดก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำทะเลมันถึงสดใสเนาะพี่น้องเนาะ เอา พี่อิงสิฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนบ่ฮือ เดี๋ยวก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่อิงกินข้าวจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะเด้อ เป็ดน้อย เพิ่นมาขอข้าวกินเมื่อกี้นี่จ้ะ แต่พี่อิง <laughs> บ่ได้ให้เขากินดอกค่ะ กะพี่อิงขอ โอ้ย นั่นๆๆๆ ไปให้อาหารอีหยังเนี่ย เบิ่ง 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 นั่น นั่น มาแล้ว มาแล้ว นั่น คุณจวดโยนหัวกุ้งไปให้นาง มาอีกแล้วบัดทีนี้มาเป็นหมู่เลย เพิ่นว่าเพิ่นได้กินน่ะ เดี๋ยวเด้อ มาพี่น้อง มาอีกแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นได้กินเด้ หมู่ได้กินเด้ บัดทีนี้สาบลาบมาเลยเพิ่น พุ้นน่ะ พากันยกขบวนมาแล้วค่ะ น้องจ๋า อุ้ย งามงาม เป็นอยู่เมืองไทยมันสิเหลือบ่เนี่ยพี่น้อง เนี่ย พวกเขานี่มีความสุขที่สุดเลยเนี่ย เป็ดพวกเนี้ย พุ้นน่ะ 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 เบิ่งเด้อ มีความสุขที่สุดเลยเป็ดอยู่นี่ แล้วก็บ่ได้หาไปแหบปลาแหบหยังดอกเด้ เขามาขออาหารคนกินจ้ะ นะพี่น้องจ๋า พี่อิงสิขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ พี่อิงขอกินข้าวก่อนเด้อจ้ะเด้อ ข้าวเที่ยงนำกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ